ครับสวัสดีครับผมตะชาญวิทย์จาก ideogram Creative Design Agency นะครับจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่พูดถึงเรื่องของเมื่อธุรกิจปรับภาพลักษณ์จึงต้องเปลี่ยนของแบรนด์ Seven Safe นะครับวันนี้เราโชคดีมากๆเลยที่มีผู้บริหารของบริษัท Seven Safe มาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับและตอนนี้คุณลูกตาลได้อยู่ข้างๆผมแล้วนะครับสวัสดีครับคุณลูกตาลครับ
สวัสดีค่ะพี่ตา
อยากให้คุณลูกตาลแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกตาลจากบริษัท Seven Seven Enterprise นะคะ เป็นผู้ช่วยผู้จัดการที่บริษัทค่ะ
อยากให้คุณลูกตาลเล่านิดนึงถึงจุดเริ่มต้นของแบรนด์ Seven Safe ครับ
ได้เลยค่ะ โดยจุดเริ่มต้นนะคะของธุรกิจค่ะ เริ่มต้นที่เชียงใหม่ค่ะ โดยที่คุณอานะคะ มีความตั้งใจที่อยากจะพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าทำความสะอาดแบรนด์คนไทยค่ะ ภายใต้ผลิตภัณฑ์ Seven Safe ซึ่งรูปแบบธุรกิจตอนแรกนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ
อืม
ก็คือเหมือนชื่อเลยค่ะ Seven Safe ใช่ไหมคะ ก็คือถ้าลูกค้าเนี่ยซื้อสินค้าตั้งแต่ เจ็ด ชิ้นขึ้นไปค่ะ เราก็จะขายให้ในราคาส่งค่ะ เดิมนะคะ ธุรกิจของเราค่ะ จะเป็นการเติบโตจากการที่ลูกค้าเนี่ยบอกต่อกันค่ะทำให้มีความต้องการของสินค้ามากขึ้นนะคะ นอกจากที่เชียงใหม่ คุณอาค่ะ ก็เลยตัดสินใจที่จะเพิ่มฐานการผลิตที่กรุงเทพค่ะ
มาถึงตรงนี้แล้วจุดเปลี่ยนของแบรนด์จริงๆเนี่ยมันคืออะไรครับ
ค่ะ แต่แรกนะคะแบรนด์เราค่ะจะโฟกัสที่ Industrial Use ค่ะทีนี้ทางบริษัทค่ะ
อืม
ก็เลยเล็งเห็นว่าเราอาจจะมาลองตลาดที่เป็น Home Use บ้าง
อืม
ค่ะ บวกกับลูกตาลเรียนจบอะค่ะ ก็ได้มารับช่วงต่อที่บ้าน
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ค่ะเรียนโทด้านการตลาดด้วยค่ะ เราอาจจะหันมาโฟกัสจุดแรกค่ะว่าเดิมเนี่ยเราอยากจะเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดของคนไทยค่ะ
อืม ครับ
แต่อยากจะพาแบรนด์ของคนไทยเนี่ยขึ้นไปเทียบเท่ากับแบรนด์ชั้นนำอะค่ะทำให้รูปแบบธุรกิจของเราเปลี่ยนไปค่ะอาจจะต้องมีเรื่องของการ
ครับ
rebranding เข้ามาเกี่ยวค่ะแต่ว่าเรายังคงยึดคอนเซปต์เดิมค่ะว่าสินค้าเราเนี่ยจะเป็นมิตรต่อผู้ใช้แล้วก็สิ่งแวดล้อมเหมือนเดิมค่ะ
อืม
สินค้าก็จะเป็นพวก environmental friendly product อะไรเงี้ยค่ะปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าการที่เราจะสร้าง
ครับ
awareness ให้กับลูกค้า หรือว่าการที่เราจะแนะนำแบรนด์เราเข้าสู่ตลาดอย่างจริงจังอะค่ะ
อืม
เรื่องของโลโก้ค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็
ครับ อืม
จับต้องมองเห็นได้ชัดแล้วก็ง่ายที่สุดอะค่ะทางผู้ใหญ่ก็โอเคเห็นด้วยค่ะ ก็เลยได้เข้ามาปรึกษาถึงโปรเจกต์ของการ rebranding อะค่ะ
เราจะต้องใช้ภาพลักษณ์ใหม่เนี่ยในการติดต่อกับ business to business ที่มันจะไม่เหมือนกับแบบหน้าร้านแบบเดิมถูกต้องไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับและโลโก้ก็เป็นอะไรที่เห็นง่ายที่สุดชัดเจนที่สุด
ใช่เลยค่ะ
ครับและหลังจากนั้นเนี่ยเวลาเราใช้งานออกแบบออกไปแล้วเนี่ยงานออกแบบมีผลอย่างไรบ้างกับการ rebranding ครั้งนี้ครับ
ค่ะจะบอกว่ามีผลมากเลยค่ะ เพราะว่าเนื่องจากรูปแบบธุรกิจของเราค่ะ เปลี่ยนไปโลโก้เดิมไม่สามารถสะท้อนความเป็นธุรกิจของเราได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกต่อไปอะค่ะ
อืม
อย่างโลโก้ใหม่ค่ะ จะมีความทันสมัยมากขึ้น
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างของคน รูปร่างของใบไม้อะค่ะ
ครับ
ที่ก็ต้องบอกว่าสามารถสื่อถึงความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ผู้ใช้ได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ ก็จะเรียกว่าการเปลี่ยนโลโก้ครั้งนี้ค่ะ สามารถสะท้อนแล้วก็สร้าง perception การเปลี่ยนแปลงของบริษัทอะค่ะ ได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ
อืม
แล้วก็นอกจากนี้นะคะการที่เราจะเป็น
อืม
environmental friendly product อะค่ะ
ครับ
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะพี่ตา
อืมครับ
Seven Safe นะคะ เป็นแบรนด์เดียวเลยค่ะ ที่ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ได้รับตะกร้าเขียวค่ะ
อืม อธิบายตะกร้าเขียวนิดหนึ่งว่ามันหมายความว่ายังไงเอ่ย
ได้เลยค่ะตะกร้าเขียวนะคะออกโดยกรมควบคุมมลพิษอะค่ะเป็นการรับรองว่าผลิตภัณฑ์นี้ค่ะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ผู้ใช้อะค่ะไม่ว่าจะเป็นกระบวนการขนส่งหรือว่าคุณภาพคุณสมบัติของสินค้าค่ะก็คือผ่านเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้อะค่ะ
อืม ครับ อืมนั่นแปลว่าเราก็มีความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่ง
ใช่ค่ะ
และตอนนี้ภายใต้บริษัท Seven Safe มีแบรนด์อะไรอยู่บ้างครับ
ผลิตภัณฑ์กลุ่มงานซักรีดค่ะแล้วก็งานแม่บ้านนะคะเช่นตัวอย่าง Green Mind Green Maker ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะก็ยังมีผลิตภัณฑ์สำหรับสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะเพราะว่าส่วนตัวลูกตาลแล้วก็ที่บ้านนะคะเป็น
อืม ครับ
Pet Lover
อืม
ใช่เราก็เลยสนใจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงค่ะเพื่อสุขภาพที่ดีของเขาค่ะภายใต้แบรนด์
ครับ อืม
Yippee Happy ค่ะ
แล้ววางแผนยังไงต่อไปในอนาคตนะครับ
ก็ยังคงภายใต้คอนเซปต์เดิมค่ะว่าสินค้าเราเนี่ยจะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ผู้ใช้เหมือนเดิมค่ะ
อืม จะมีสินค้ามากขึ้น
ค่ะ
สำหรับชีวิตประจำวันมากขึ้นยังไงก็ต้องเป็นมิตรต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมอยู่เสมอใช่ไหมครับสรุปนะครับว่าเรื่องการ
ใช่
rebranding เนี่ยถ้าเกิดโลโก้ของคุณไม่สามารถสะท้อนตัวตนของธุรกิจได้นะมันก็ถึงเวลาของการ rebranding นั่นเองครับเพื่อให้โลโก้ของคุณสะท้อนธุรกิจของคุณได้อย่างน่าสนใจและน่าเชื่อถือได้นั่นเองครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลูกตาลมากๆนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์จริงและการทำธุรกิจจริงในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับคุณลูกตาลครับสวัสดีครับครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะครับว่าดีไซน์ต้องไม่ใช่แค่สวยแต่ต้องช่วยสะท้อนภาพลักษณ์ของธุรกิจคุณให้น่าสนใจน่าเชื่อถือและนำไปสู่การเพิ่มยอดขายได้นั่นเองครับถ้าอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับแล้วในครั้งหน้าผมจะไปสัมภาษณ์ผู้บริหารท่านใดอีกมาติดตามคุณดูนะครับในเพจดีไซน์ดีมีแต่รุ่งครับถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ